สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับสาวไทยคืนในช่องน้องใหม่เชียงตุงนะคะ วันนี้นะคะใหม่จะพาทุกคนนะคะไปทะเลพร้อมกันนะคะ ทะเลที่ไหนนะคะ ยังไม่บอกนะคะ เดี๋ยวไปชมพร้อมกันนะคะ ตอนนี้ก็ขอแต่งหน้าก่อนนะคะ ก่อนที่จะไปนะคะ ทะเลเป็นทะเลที่แบบสวยมากนะคะ เป็นทะเลที่แบบอยากไปมากๆ แล้วก็เป็นทะเลที่แบบ ในฝันมานานแล้วนะคะ ฝันแล้วฝันอีกก็ไม่ได้ไปสักทีนะคะ ก็ เพราะว่ามันช่วงนี้เป็นช่วงโควิด-19 เนาะ เราก็รอเก็บเงินก่อนแล้วค่อยไปนะคะ ก็ตอนนี้แต่งหน้าก่อนนะคะ แต่งหน้าให้สวยก่อนนะคะ น้องหอมหนุ่มยังไม่ตื่นนะคะ เดี๋ยวรอ ไม่ต้องรอ เดี๋ยวจะปลุกน้องนะคะ ไปทะเลกันนะ ไปทะเลพร้อมกันนะคะ โอเคนะคะ ก็สวยแล้วพร้อมที่จะไปทะเลกันแล้วนะคะ ก็ทะเลที่ไหนไปดูพร้อมกันเลยนะคะเฮ้ยน้องหอมหนุ่มตื่นเร็ว ไปทะเลกัน เร็วๆ เสียงหัว
จะกระจี้มันเลย เอ๊ พี่มีไหนทะเล ฉันว่าไม่เห็นทะเลเลยอะ
นี่เดี๋ยวพี่ไปพาไปทะเลนะคะ ไปดูทะเล ทะเลที่ไหนนั้นไปดูพร้อมกันนะคะ คือทะเล
สวัสดีค่ะ
อ๋อ
มีอีกแล้ว
ก็จะพาน้องหอมหนุ่มไปทะเลแพ500ไร่นะคะ
EP 500ไร่
ใช่ แพ500ไร่นะคะ ก็ที่แบบที่เป็นแบบทะเลในฝันของผู้หญิงหลายคนมากๆที่อยากจะไปกันนะคะ
เดี๋ยว
วันนี้แต่งตัวพร้อมเลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะหมวกก็พร้อมเรียนก็พร้อมนะคะ
ใส่แว่นเลยค่ะ ตุกกี้ถึง
ไม่คือมันเป็นเว่นรามาใช้แล้วมันมองหน้าไม่ชัดมันมองทะเลไม่ชัดเลยอ่ะเราต้องสัมผัสอะไรแบบ มองแบบชัดแล้วก็สัมผัสว่าไม่ใช่สัมผัส <laughs> เรามาทะเล
สัมผัส สัมผัสไปสัมผัส
ไม่ใช่สัมผัสมันคือสัมผัส
สัมผัส
พี่ไปทะเลต้องชิมน้ำทะเลด้วยนะว่าเค็มไม่เค็ม
ใช่ค่ะ
ไม่งั้นไม่เขาเรียกว่าไม่ถึงทะเล
โอเคนะคะ ก่อนที่เราจะไปทะเลก็กด subscribe ให้น้องใหม่เชียงตุงก่อนนะคะ แล้วก็อะไรนะ
ว่า
ต้องขออนุญาตพี่เขาก่อนนะคะ ต้องขออนุญาตช่อง ขึ้นเหนือล่องใต้
ใช่แล้วค่ะขึ้นเหนือล่องใต้
นะคะก็ ขออนุญาตพี่เขาก่อนนะคะ แล้วก็เราจะไปทะเลกันนะคะ ทะเลคลองฟันนั่นเองนะคะ ไปเลยค่ะ ไปดูกันเลยนะคะ ว่าจะเป็นยังไงเนาะ ไปเลยค่ะ แพ500ไร่ แต่ราคาก็ไม่แพงนะสุราษฎร์ธานีนะคะสุราษฎร์ธานี
อุ้ยอุ้ย อุ้ย พี่
อะไร
อุ้ย
โอ้ย
อุ้ย
ขึ้นเครื่องบินไปเนาะ
โอ้ย ขนาด โอ้ย โอ้ Oh my gosh
โอ้สวยมากนะคะ
โอโร
ก็ตอนเช้าๆเขาไปตอนเช้าๆนะคะขึ้นเครื่องบิน
อโลอโล ไปตอนเช้าอโล ถ้าไปตอนนี้ไม่ได้หรอถ้าเครื่องบินอะ
ไม่รู้เขามีแพ็กเกจของเขาอยู่นะก็จะยุกยักยักหน่อยนะคะพี่เขาถ่ายตัวเองอย่างเงี้ยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่ก็หน้านิ่งมากเลย
อุ้ยเฟ500 ไล
จำนวนที่นั่ง11คนใช่ไหม
คน เรา <gasps> ไปสองคน
เออสองคน
เราเหมาไปแล้วพี่
เหมือนรวยมาก
อุ้ยอุ้ย
ตอนนี้อยู่ที่เขื่อน รัชประภา ยังไม่ถึงที่พักนะตอน
ที่พัก
ลงจากเครื่องมาก็ นั่งรถตู้มาประมาณ 40 นาที
นั่งรถตู้มา40 นาที
ไหนดู
โอ้
หรือ40 นาทีเหรอ 40
บรรยากาศรอบๆ
40
คืนลาด ประภาอะไรนะ
แล้วปะอุ้ยนี่เป็น
ไปไหนไปด้วยกัน
อันนี้เป็นที่ไหนอะ
สุราษฎร์ธานี
สุราษฎร์ธานี สวัสดีค่ะสุราษฎร์ธานีเราเจอกันแล้วนะคะ อุ้ยเมืองทะเลอะ
โอ้ยทะเลสวยมากนะคะ
อุ้ย
ว้าว
<gasps>
นั่งรถนั้นนั่งรถเข้าไปปะ
โอ้ยรถเมล์รถเมล์
เอ้ยรถไม่ใช่รถเมล์นี่ก็
เป็นรถอะไร
รถทัวร์
เอารถโอ้ยรถทัวร์ทำไมใหญ่ขนาดนั้นอะ
เอ้ยรถทัวร์กันโอ้ยนั่งเรือแล้วนั่งเรือ
มันยาวๆอะ <gasps> ว้าวปะโท
ว้าวนั่งทะเลเข้าไปนะคะ
ปะโท
นั่งทะเลก็ขนลุกอะ ปวดขี้
โอ้ยพี่ภูเขาอะ อุ้ยภูเขามันเป็นหินด้วยนะ
ใช่แล้วภูเขาหิน
อืม
ภูเขาหินอยู่ในทะเล
โอ้
ชมวิวชอบมากเลยนะคะกิ้นลมชมวิว
โอ อากาศเย็นมากเลยอะพี่
โอ้
โอ
หนาวเลยอะ
้
พี่ขนลุกเลยอะ
โอ้ยน้ำพุ่งๆเลยอะโอ้ยอโรอโร
เรือหางยาวเรือหางยาวใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่
เนาะ
นี่คือเรือหางยาวเหรอ
เอออู้ภูเขาอยู่ในน้ำสวยมาก
มันมีหลายเกาะโอ้ไม่ใช่หลายเกาะ
ฮะ
<laughs> ภูเขาหลายอัน
โอ้พี่ก็ถ่ายรูปอยู่
อุ้ยถ่ายรูป
แต่จริงๆแล้วนะบริเวณทั้งหมดเนี่ยครอบคลุมไปด้วยอุทยานแห่งชาติเขาสก
โอ้พี่ก็กำลังถ่ายรูปให้เรานะคะ
อุ้ยหนูไม่อยากถ่ายเลยค่ะ
เนื้อที่ทั้งหมด
อุ้ย
โอ้
440,000 ไร่
พี่ไม่ถ่ายนะ
พี่เขาบอกว่า
ไม้เยอะนะครับ
มีปลา
ยังมีสัตว์ป่าเยอะนะอย่างเช่นพวกกระทิงพวก
สัตว์ป่าเยอะ
อ๋อไม่ใช่ปลาปลา
ช้างพวกกวางนะ แล้วก็มีสัตว์ป่าสงวนเนี่ยอย่างเช่น เลียงผาเก้งหม้อแมวลายหินอ่อนสมเสร็จนะ
อุ้ยน้ำสีฟ้า
แล้วก็มีนกเงือก
โอ้ใช่
อุ้ยหนูชอบน้ำสีฟ้ามาก
โอ้น้ำสวย
ถือว่าอุดมสมบูรณ์
เลย
มากเลย
นะเดี๋ยวพรุ่งนี้ตอนเช้าเนี่ยถ้าฝนไม่ตกเนี่ย
โอ้น้ำหน้าตาใสมากเลยอ่ะ
เราออกไปถ่ายรูปดูนกชมหมอก
น่าจะอร่อยใช่ไหม
ก็เค็มๆไหม
เนี่ย อาจจะเห็นนกเงือก
นี่ถ้ารสเค็มละอ่อนอะไรนมมาใส่มันก็จะมันๆอ่ะ
รอ
ไม่รู้
อ๋อ เคยเหรอ
นี่คือเด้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 อ
เรืออู้เรือหางยาวนั่งเรือเข้าไปนะคะ
เด้อเด้อ โอ้ปะโถปะโถ
โอ้ ชมวิวโอ้โหถึงแล้วที่พักในฝัน
พี่พาพี่เราต้องจองไว้นะ
ใช่มันต้องจองไว้
ไม่ซาซาซานะอะไรเนี่ย
จองกับเพื่อนเขา ซะซะอักษรโอ้โห
นะฮะ <gasps>
มี
ที่ถ่ายรูป
ที่ถ่ายรูปแล้วก็มีอันนี้ด้วย
ชมวิว
ชมวิวด้วยเอ้ยไม่ใช่อันนี้เป็นสระว่ายน้ำกลางทะเล
ทะเล กลาง อ๋อสระว่ายน้ำโอ
โอ้ไปว่าย้น้ำกันใส่บิกินี่นะคะ
พี่เราไม่ไปน้ำทะเลแล้วเหรอ
ไม่ไหวแล้วไว้นี้ดีกว่าสนุก
เราต้องว่ายทะเล
ตอนนี้มาถึงแล้วที่
ว่ายน้ำทะเล
แพ500 ไร่
โอ้ที่พักเนาะ
ว้า
พักสวย
ว
ว้าว พี่เขาอย่ายิ้มเยอะ
โอ
โอ้
อยากกิ้นอ่ะ
กินอาหาร
มีอะไรกินบ้างอะพี่ โอ้พาหนูไปกินหน่อย
มีอะไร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 ให้กินมีน้ำ
มีน้ำเปล่าหวานหวาน
เปล่า เออนี่ มีบุฟเฟ่
โอ้ บุฟเฟ
เขามีบุฟเฟ่ให้ด้วย
่ อุ้ยอันนี้
อู้อันนี้กะเพราหมูกรอบ
กลมกรอบ
เออ โอ้ยมีปลาอันนี้นะคะเอาขาแช่เข้าไปนะคะไปแช่
อุ้ยปลา ปลาก็จะกินขาเรา
ใช่ <laughs> ปลามันก็จะตอดขานะคะ
มันจุบเหรอเออไม่ใช่
นี่ มันตอดขาเรา
ตอดยังไงอะ
ไม่รู้จักปลาตอดอีก
เอ๊ะ
เดี๋ยวพาไปลงไปเลยเดี๋ยวพาไปลง
อ๋อ
โอ
โอ้้มีในที่กินข้าวเลยพี่
อ๋อจีนอมีแต่ตีกินข้าวแน่นอน
อืมมีที่กินข้าวในนู้น
แล้วก็ขาจอมนี่เนาะเปิดเอาขาจอมเข้าไปเนาะเออจะโอ้เดินชมนะคะที่พักเป็นแบบไหนไปดูนะคะ
เออนู <gasps> เดินชมโอ้เอ มีเอทุกห้องเลยอะ
โอ้มีขึ้นบันไดขึ้นไปอีก
โอ้พุทโธพุทโธ
ดูทำไมสักครู่
ถ้าเมาตลับเนี่ยพี่ตกลงมานี่นะ
โอ้ฟาด ถ้าเมานี่ไม่ว่านะโอ้มันมีห้องในห้องเนาะข้างล่างก็มีแพ
โอ้ยไอเฟยเฟ
เฮ้ยแพเขามีแพให้ด้วย
เพสีฟ้าของหนูนะพี่เอาสีนี้ไปเลย
เออพี่เอาสีแดง โอ้สวยอะ
เหมือนเราจะไปจองไปเลยตอนนี้
เขาจะมีเป็นกลุ่มอะนอ้นสักพอ3-4
โอ
คนอู้กลางคืน
ไม่เพโอ้ยกลางคืนวิวสวยมากเลยโอ
โอ้สวยมากโอ้น่านอนมากอะคนนึงนอนข้างคนนึงนอนโอ้ถ้าไปกับแฟนนี่คงฟินนะ
้ หาเฟซ
โอ้วันที่สองแล้ว
โอ้วันที่สอง day two
day two
today day two
โอ้วิวสวยมากเลยเนาะ
อุ้ยน้ำมาน้ำอุ้ยอุ้ยเขากั้นไว้อะเราต้องเล่นถึงไหนถึงไหนใช่ไหม
ใช่เขามีให้เล่นอยู่เขามีกั้นไว้อยู่ไงห้ามเข้าลึกห้ามเข้าลึกเนี่ย
อ๋อกั้นไว้ อ๋อห้ามเขาลึก
ใช่
เตะผังแล้วก็ลึกสำหรับหนูแล้วนะ
เตะพัง
เตะผัง
เตะพัง
โอ้โอ้
โอ้สวยสวย
สวยมากเลยวิวว่า
พี่เขาก็ยิ้มน่ารัก
โอ้ อุ้ยอุ้ยพี่อันนี้มันมีแงบออกมาด้วยเนี่ยรีสอร์ทอะ
เออ รีสอร์ทสวยเนาะ
โอ้สวยมากเลยอะ
พี่เขาถ่ายรูปอีกแล้ว
เอาสวยๆนะ
โอ้
โอ
พี่เขาถ่ายภาพนะคะไม่ใช่ถ่ายเรา
้
อืม
โอ้ยสวยมากเลย
ตอนนี้เช้าแล้ว
สาธุ
มีฝนตกตอนเช้า
อืม
ก็มันจะมีกิจกรรมบางอย่างที่ต้องเฟลไป
เพียวเขาไม่ให้เข้าไปข้างใน
โปรแกรมที่จะ หาไปตอนเช้าเนี่ย
อ๋อ
ก็จะมีนั่งเรือดูนกชมหมอก
แต่ สนามเปียวเหรอ
ที่กุ้ยหลินน้อย ตอนนี้ก็ไม่ได้ไปแล้วฝนตก ก็มีไปไหว้พระธาตุศรีสุราษฎร์ก็จุดชม
ไปกันสิ
เพราะว่าฝนตกหรือเปล่าอาจจะมีพายุอะไรก็
วิว เขาท่าเพชร
ฝนนะ
แล้วก็
ใช่
ล่องเรือดูโลมาสีชมพู
เฮ้ยแม่เราไปน้ำร้อนดีกว่า
บ่อน้ำจืดกลางทะเล ตอนนี้มันประมาณ
เราไปน้ำร้อนไปน้ำร้อน
8 โมงแล้วเนาะต้องไปกินข้าวก่อนแล้วก็สักประมาณ9
ไปกินข้าวก่อน
โมงก็กลับมาเก็บของ
พี่หนูยังไม่หิวอ่ะ
แล้วก็เดี๋ยวออกจากที่นี่แล้ว
พาไปกินข้าวอีกแล้วมีอะไรกินบ้าง
ต่อจากที่นี่ก็จะไปที่ ที่พักอีกที่หนึ่งที่เดอะนิน
เดี๋ยวบอกว่าไม่หิว
เดี๋ยวไปเจอกันที่เดอะนิน
เอากุ้งนะอยากกินกุ้ง มาทะเลต้องกินกุ้ง
โอ้ไปแล้วเพราะว่าฝนตกต้องออกฝั่งแล้ว
อ๋อต้องออกจากฝั่งเนาะแล้วรีสอร์ทล่ะ
ใช่แล้ว ก็รีสอร์ทไงนี่เป็นโอ้สวยมากเลยภูเขา
โอ้ภูเขามันมีเมฆด้วยอะเมฆเมฆ
สวยอะ ใช่มีเมฆแบบบนภูเขาเลยอะสวย
โอ้
ขนลุกเลย
เมฆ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 
หนาว
โอ้
เลย
คือพุ่งๆเลยอะ
อืม
โอ้
ถ่ายรูปเลยละ
ทำให้เป็นแดง
นี้นะ
จุดถ่ายรูปเลยอะ
น้ำหน้ามาพักผ่อนนะแต่ไม่เหมาะสำหรับการเล่นน้ำนะจะเป็นพวกหินกรามช้างอะไรเยอะนะหินมันกลมๆไม่เป็นแท่งนะ เยอะไม่เหมาะการเล่นน้ำนะแต่ยามมีคลื่นมีลมแรงๆนะเอาเรือมาหลบไว้ได้อันนี้นะครับดีเหมาะมาก
รับทราบค่ะ โอ้รับทราบค่ะ
ส่วนบริเวณด้านหน้านะครับข้ามภูเขาตรงโน้นนะแต่ส่วนใหญ่เขาไม่เดินทางนี้กันนะถ้าข้ามเขาลูกนี้จะเป็นทะเลในนะครับ
เขาว่าอะไรพี่
ทะเลใน400ไร่ทะเลใน 500 ไร่นะครับข้ามไป
ทะเลใน
แต่คนส่วนใหญ่นะใช้การเดินทางด้านโน้นนะครับเดินไปเมื่อก่อนนะ
โอ้
สวยเนอะสวยมากเลยน้ำใสๆอุ้ยต้องรอดแบบเนี้ย
โอ้ โอ้พี่ มันออกมาเนี่ย
ใช่เออเหมือนทางแพเขาเนี่ยเขาจัดการแบบเป็นเกตเป็นแพ็กเกจเนี่ย
อ๋อจัดการเองแบบนี้เหรอ
รถสีชมพูเนาะ
มาบอกแล้วรถสีชมพูน่ารักมาก
มาแล้วพระธาตุศรีสุราษฎร์เนี่ย
พระธาตุ
พระธาตุพระธาตุ
โอ้พระธาตุ สาธุค่ะ
ขอให้ได้ไปด้วยเธอเอ๋ย
อยากไปมากเลย
อืม
ติดเมืองไทยเนอะ
พี่พี่ เฮ้ยพี่ๆจะพาไปหรือเปล่า
ตอนนี้ออกจาก เขาศกแล้ว
ถ้าเราไปเมืองไทย
มาแวะกินข้าวกันก่อน ยัง ไม่ถึงที่พักอีกที่หนึ่ง
อืม
เดี๋ยวพอกินข้าวเสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะเข้าที่พักละที่เดอะนิน
คิดถึงพา
รีสอร์ท
แล้ว
เขา
เฮ้ยดูพี่เขาใส่แว่นรอเลยนะ โอ้ยนี่สวนอะไรนะ
อุ้ยสวนอะไรอ่ะ
ส่วนไหน
อุ้ยน้ำแม่น้ำเจ้าพระยา
ไม่ใช่
อุ้ยกินบุฟเฟ่
มันจะบุฟเฟ่ต์โย่เป็นอาหารตามสั่งเหมือนกันโอ้ปลาโอ้ย
ใช่ไหม ว้าว โอ้
แกงอะไรเนี่ยอุ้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 ยเยอะมากเลยอ่ะน้ำพริก
อุ้ย อุ้ย อุ้ยเนี่ยน้ำพริกเมืองเราเลยอะ
เออน้ำพริกน้ำพริกอะไรน้ำพริกแกะ
น้ำพริกถั่วเน่าหรือเปล่า
ไม่ใช่ไม่มีหรอก น้ำพริกของเราจะว่า
อุ้ยสวยมากเลยอะหนูอยากไปนอนรีสอร์ทนี้มากเลยอะ
สวยเนาะ
ตอนนี้มาถึงแล้วที่เดอะรินรีสอร์ท มันเป็นรีสอร์ทอยู่ ติดกับเขาแล้วก็ข้างหน้าก็จะเป็นทะเล
ข้างหน้ามีเขาข้าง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 
อุ้ยเป็นทะเล
ข้างข้างมีเขาข้างหน้ามีทะเล
ที่นี่สัญญาณโทรศัพท์มันจะไม่ค่อยมี มันเขาบอกว่ามันจะมีเฉพาะ ตรงหน้าหาด
มีแผนที่จะนอนต่อหรือจะไปต่อเนี่ย
ถ้าเวลาจะโทรก็ต้องมาเดิน
หนูไป
หาสัญญาณแถวเนี้ย
นอนถึงรีสอร์ทแล้วก็ต้องนอน
พี่ก็จะพารีวิวนะวิวทะเลเออวิวรีสอร์ทนี่ไง
ว้าว เหมือนโลบัว
วัวพอดีเลยเออนอมันโลโบนอ
อืม
เออโลโบเปิดเอามือที่เฮ็ดรีสอร์ทโลโบที่เฮานี่เปิดเอามือเฮ็ดรีสอร์ททันโย
อืมญี่ปุ่นก็ไม่อยู่ย่อมเนี่ย
นอ มั่ว มั่วไปหมดโอ
ว้าว
้
มีอะไรขึ้นไปอีกแล้ว
เออใช่มันมีสองชั้นนะเนาะสองชั้นแล้วก็
ใช่ใช่ ว้าวอุ้ยมีเอด้วย
มันมีเอดีหมดเอ
มีหมดเอ อุ้ย อุ้ยที่นอนนะพี่
อุ้ยที่นอนนั้นน่านอนเนาะ
นอนนอนนั่นแหละ
อุ้ยมีนอน
อุ้ยหนูจะนอนที่นอนรอบบนนี้นะ
หนึ่งสอง เออพี่เอาเตียงนี้แล้วเตียงนั้นให้ใครเตียงนั้นให้ใคร
หนูนอนตรงนี้ก็ได้เตียงหนูเตียงหนู
เตียงนี้ของหนูของนี้ของพี่
แล้วก็เป็นกลุ่มไงถ้าเรามาเป็นกลุ่มไง
ต้องมีสามคนมันนอนข้างบนสามคนนั่นน่ะ
ก็เตียงใหญ่ๆ อ๋อเข้าไปสามคน
พาใครไปอีกคนนึง
ยังไม่บอกเนาะ
ไปเดินเล่นทะเลดีกว่าเนาะ
โอ้พี่หนูอยากเดินเล่นมากเลยอะอย่าใส่ส้นสูงนะพี่
โอ้ยใครจะเดินทะเลมาใส่ส้นสูง
<laughs>
พี่เขาพานั่งเรืออยู่ นั่งเรือขับเรือคนเดียว
อุ้ย อุ้ยหนูมองเร็วมากเลยอะ
เมาเรือเหรอ เมาเรือหรือว่า อันนี้ช่วงอ๋อช่วงเย็นๆโอ้กุ้ง
อุ้ยโอ้ หนูอยากกินนะกุ้งอ่ะ
ปู พี่ชอบกินพี่ชอบกินปูอุ้ยหอย
อุ้ยหอยหอยนางรมปลาปลาปลา
ไม่ใช่หอยนางรมอันนี้หอยแงบ
หอยแงบ
เอ้ยไม่ใช่หอยแงบ
หอยอะไร
หอยอะไรอะลืมอะ
เอ้ยหนูก็ไม่รู้
โอ้ยมืดแล้วค่ำแล้วนอนวันที่สาม
อุ้ยถามบ้าน
มันจะ
<laughs>
วันที่สาม day two day three เอ้ย
อ๋ อ เด็กชี่ที่ชี
เออ day three ถ่ายรูปถ่ายรูปอีกแล้ว
อุ้ยถ่ายรูปอีกแล้วพี่โก้หนูไม่อยากถ่ายเลยอ่ะ
ถ่ายรูปอีกแล้วพี่ก็ถ่ายรูปอีกแล้ว
โอ้ย
เขาถ่ายวิวเขาไม่ถ่ายเรา
ว้าว ไปไหนต่อ
ว้าววิวสวยมากอ่ะ โอ้โห น่าเดินเนาะน่าเดินขึ้นมากเลยอะ
อุ้ยอยากไปมากเลยอ่ะ เมื่อไหร่เราจะได้ไปพี่
โควิดหายเก็บเงินไว้เยอะๆจะได้ไป
หมดโควิดเนาะ
หมดโควิดช่วงนี้ก็เก็บเงินไว้เยอะๆจะได้ไป
โอ้คอ ไม่พอใช้เลย <laughs> เดี๋ยวนี้ตังค์นี่ไม่เกี่ยวเลยอะ
ไม่พอใช้เลยแต่ละเรื่อง น่าไปเนาะ
โอ
สาวเขาเนาะ
้ โอ้พี่อันนี้เขาเป็นอะไรอ่ะ
โอ้ เขาเอารถข้ามทะเล
โอ้ลูกข้ามได้เหรอ
เออได้เออ
เฮ้ยเราไม่ต้องขี่เรือก็ได้เหรอ
มีมันข้ามไปเกาะอ่ะมี ไม่รู้นะ
โอ้
เออต่อ
ไม่ได้
โอ้ นั่งเรือลมพัดเย็นมากเลยพี่
เออ
โอ้ โบโบโบโอ้ปลาโลมา
เฮ้ยมันใจกาปลาโลมานะ
ไม่รู้เหมือนกันเป็นปลาโลมา
อ้าวปลาน้อยแกกาปลาใหญ่แกย่อ
เอาลูกไปเยโร
ปลาใหญ่
ไปเยไปเยเออ โอ้โอ้
สวยเนาะโอ้อันนี้เป็นเหมือนเกาะเขาจะไปเกาะนะ
โอ้เหมือนเรือเลยอ่ะ ไปเกาะ
เออใจ
หนูก็จะไปเกาะไอ้นี่ไง
เกาะพี่ใหม่ เกาะไว้ดีๆนะ
อุ้ยอยากไปมากพี่
โอ้
อุ้ยเรือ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 
เออใจอะก็เลิก <laughs> ก็อย่าเด้อ
<laughs> อุ้ยเกาะ
ที่เขาจะพาชมเกาะ
อุ้ย โอ้ต้องพาแน่ สวยๆแน่
สวยๆเนาะ
ไม่มีที่ขึ้นด้วยอ่ะ
บ่อน้ำจืดโอ้
โอ้กินได้กินได้
เฮ้ยแปลกเนาะบ่อน้ำจืดทำไมมีเกาะทะเลเนาะ
โอ้ตีนอมันมี
มีในเกาะเนาะ
เออทำไมมีอันที่เขาที่พี่เขาอยู่ก็เป็น หมอน้ำจืดใช่ไหมเนี่ย
เออ
ข้างนอกเนี่ย
อันนี้แหละอันนี้ดีกา
ข้างใน
กิน
น้อยโอ้
เอาหิวเลยอ่ะ กินจริงจังมากอ่ะ
ต้องลองดูว่าดูจะรู้ จริงไหมพี่ ทำไม
ลองดูลองดู
ใช่ค่ะว่าวันนี้น้ำทะเลขึ้นเยอะมากเลยปกติมันจะมีหาด
นั่นทำไมพี่เขาไม่ คืนนะ
ไม่รู้ เออเขามี
พี่ เหนื่อยไหมเนี่ยขึ้นดอยมาสูงมากเลย
พี่เขาก็ได้เดินนะ
โอ้นี่ไงมันจะเป็นวันไหนขึ้นขึ้นขึ้นเนี่ยเป็นกองไงพี่
เออใช่อะเป็นเกาะมีอู้มีพระพุทธรูปเลย
สาธุค่ะ
อืม
อุ้ยเหมือนเราเล่นไปจริงเลยตอนเนี้ย
หนอโอ้
ดูสิพี่ โอ้ มันจะอยู่ในจุดสูงๆเนาะดูสิ
ใช่แล้วอยู่ที่ชุมชน
ว้าว โอ้ทำไมทะเลไม่มีพังอ่ะ
สวยสวย ฮะทะเล อันนี้มันเป็นเกาะ
นี่
ตอนนี้เช็คเอาท์ออกจากที่พักแล้วกำลังจะเดินทางกลับ
กลับแล้ว
เมื่อตอนเช้ามี
หนูเล่นทะเลยังไม่อิ่มเลยอ่ะ
ล่องเรือไปดูโลมาสีชมพูไม่ค่อยได้เจอ แล้วก็มีแวะไปที่เกาะนุ้ย
ยังอยากไปเดินเกาะอยู่เลย
ไป ไหว้ หลวงปู่ทวด ตอนนี้ก็จะ5 โมงแล้ว เดี๋ยวออกไปกินข้าวเที่ยงกัน
ราคา
แล้วก็ ไปแวะซื้อของฝาก เสร็จแล้วก็เขาก็จะไปส่งที่สนามบินสุราษฎร์แล้วก็เดินทางกลับ
รับทราบไปเลยก็ขึ้นเครื่องบินที่
นะก่อน
สุราษฎร์
สุราษฎร์ธานี
ขึ้นเครื่องบินกลับแล้วนะ
โอ้ย
เหนื่อยแล้ว แต่
ค่ะขนมจีน
ขนมจีนหม้อ
หม้อแป้ง
แพร่ง
หม้อแป้ง
โอ้ขนมจีนหม้อแพร่ง
อุ้ยน่ากินมากอุ้ยเนี่ยพี่หนูอยากกินเนี่ย
อู้ปูปู ใจเย็นเย็น
เฮ้ยเราจะขึ้นเครื่องอยู่แล้วตื่นเต้นตื่นเต้น
ขึ้นเครื่องละขึ้นเครื่องกลับบ้าน
ขึ้นเครื่องบิน โอ้ ลุ้นขึ้นไปโอ้คนเยอะมาก ไปไหนไปกัน
ไปในอเมริกาไปเลย
ไปไปกัน
ก็
อืม หนูยังเดินทะเลยังไม่อิ่มเลยอ่ะ
<laughs> โอเคนะคะเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ได้ไปทะเลอ๋อได้ทะเลก็แล้ว
ทะเลไม่ใช่ทะเล
ทะเลนะคะทะเลแพ500ไร่นะคะก็เป็นความฝันของใหม่มานานมากแล้วก็ <coughs> อยากไปนานมากแล้วนะคะแต่ก็ไม่ได้ไปสักทีนะคะคืนนี้ก็หลับฝันต่อนะ
ต้องไปในคอมพัน
ความฝันความฝันความฝัน
ใช่ไหม คอมพัน คอมพัน
ไม่ใช่ผัน
คอมพัน
ฝัน
พัน
ไม่ใช่
คอมพัน
ฝัน
ฝัน
เออ
คอมฝัน
เออใช่ความฝัน
คอมฝัน
ใช่ความฝันนะคะก็
ต้องไปในคอมฝัน
เพราะว่ามันก็เป็นช่วงโควิด-19 ด้วยเนาะก็ดีแล้วล่ะเก็บเงินไว้ก่อน
ค่ะ
พอหมด
ถึงว่า
โรค-19 มาเราก็ไปพอดีเลย
เขาจะเปิดร้านให้เราไหม
ไม่ดู <laughs> ก็โอเคนะคะก็เราก็สนุกสนานไปกับพี่เขาด้วยนะคะเหมือนได้ไปจริงเลยเพราะว่ามันเป็นอะไรที่เราอยากจะไปมานานมากนานแสนนานที่แบบอยากจะไปเหมือนอยู่กรุงเทพก็หูเมื่อไรจะรีบไปไม่ได้จะไปไม่ได้ไปสักทีนะเพราะเก็บเงินไม่ถึงสักที
ใช่แล้วค่ะ เก็บไว้ที่ปุ่มหนังหมดเลยอะ
<laughs> นะโอเคก็จะพยายามเก็บเงินแล้วก็ไปกันนะคะไป2 คนกับแม่
อย่าพยายามนะต้องเก็บไว้ได้
<laughs>
<laughs> อย่าพยายามอย่างเดียวนะ
ใช่ต้องเก็บให้ได้แล้วก็เพราะว่าช่วงโควิดเราต้องเก็บเงินให้ได้นะคะ
ค่ะ ตอนนี้ไปทะเลตัวละมอตอหมดแล้วค่ะ
ตัวลำโคตรนะคะ
เราไปอาบแดดไงเมื่อกี้พี่
ใช่เนาะดำหมดเลยดำจริงๆ
นี่เราจริงๆเลยอ่ะหน้าคนเราเองก็เราไปหมดเลย
โอเคนะคะลาแล้วลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะถ้าชอบคลิปของเรานะคะก็อย่าลืมนะคะกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง
ค่ะ ไลค์กด Subscribe และกดแชร์ โอ้กดกระดิ่ง
ใช่กดกระดิ่งแล้วก็กดแชร์กดแชร์ให้เราสองคนด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยนะคะแล้วก็วันนี้สาวไทยคืนก็จะลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะไว้พบกับสาวไทยคืนในคลิปหน้าค่ะ
ไม่กดแชร์ได้หรอออกกดแชร์ ค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ
สบายดี
สบายดีบ่
โอเคค่ะบ๊ายบายนะคะ
เฮ้ย สวัสดีภาษาอีสาน
ภาษาอีสานถามพี่นี่เหมือนพี่รู้ภาษาอีสานมากเลยนะ สวัสดีก็สวัสดีเลยค่ะ
สวัสดีเด้อ
สวัสดีเนอนั่นเป็นเนอภาษาเหนือ
สวัสดีเด้อ
สวัสดีเด้อสวัสดีเด้อไอ
สวัสดีเด้อไอ้สวัสดีเด้อพี่พี่ FC
<laughs> ไปแล้วค่ะ